เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มะละกอสุกฮอลแลนด์เนาะค่ะ กุลธิดา ปอกเองเลยนะคะ สวยงามน่าทานไหมคะ สีสันสวยงามไหมคะ ปอกสวยๆน่ากินน่าทานเลยนะคะ กุลธิดาปอกใส่กล่องไว้เนาะค่ะ เข้าตู้เย็นไว้ให้เย็นๆแล้วเอามาทานแบบสดชื่นสดชื่นเลยนะคะ สวัสดีทักทายค่ะ เพื่อนๆคุณผู้ชมค่ะ วันนี้กุลธิดามีผลไม้มา เดินไป ซอยสันติภาพเนาะค่ะ เดินไปหาซื้อกับข้าวกินกุลธิดาก็ไปได้ผลไม้มาเนาะค่ะ มีผลไม้แบบหนากินเลยเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ได้ลูกพลับมาเนาะค่ะ ลูกพลับเหลืองๆเนาะค่ะ ลักษณะ คือบักโกบ้านเฮาเนาะค่ะ <laughs> ลักษณะของอ่าลูกพลับเนาะค่ะอ่าเหมือนอ่า ตะโกหมากโกเนาะค่ะ <laughs> เอิ้นหมากโกเนาะค่ะ อยู่บ้านเฮาเนาะค่ะ อยู่ต่างจังหวัดอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ อ่า เวลาสุกก็สิสีเหลืองๆสีคือกันเนาะค่ะ แต่อั่นหน่วยบ่ใหญ่ส่ำนี้เนาะค่ะ โกก็จะฝาดอ่าพลับก็อ่า ก็จะมีสายพันธุ์ที่ออกฝาดนำเนาะค่ะ แต่ว่านี่บ่ฝาดหวานกรอบเนาะค่ะ <laughs> พลับเกาหลีพลับญี่ปุ่นเนาะค่ะพลับเกาหลีพลับญี่ปุ่น ได้ลูกพลับมานะคะ ได้ลูกพลับมาสวยๆเลยนะคะ กรอบๆหน้าหนาวเนาะค่ะ เป็น ลูกพลับเป็นผลไม้หน้าหนาวเนาะค่ะ หน้าหนาว ใกล้ปีใหม่ใกล้สิ้นปีลูกพลับจะออกมาเยอะเลยเนาะค่ะ แล้วก็ได้อันนี้มาด้วยนี่แทนแทน ได้มะละกอมาด้วย ได้มะละกอมะฮุ่งสุกเนาะค่ะ มะละกอฮอลแลนด์เนาะค่ะฮอลแลนด์ พร้อมกินเนาะค่ะ ถามพ่อค้าว่า เอากินมื้อนี้เด้อว่าซั่นเพิ่นก็เลือกให้เนาะค่ะ วันนี้กุลธิดาก็จะ ปอกมะละกอเนาะค่ะ สู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ กินนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้กุลธิดาอยากกินมะละกอสุกเนาะค่ะ <laughs> ก็จะปอกมะละกอก่อนเนาะค่ะ ลูกพลับก็แบบสดๆยังเก็บไว้ได้เนาะค่ะพลับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยกินพลับเนาะค่ะ <laughs> อดใจไว้รอนะคะ อดใจไว้รออ่ากินลูกพลับกับกุลธิดาพรุ่งนี้เด้อจ้ามื้ออื่นเด้อจ้าจั่งสิปอกสู่กิน มื้อนี้สิปอกอัน มะละกอก่อนเนาะค่ะ <laughs> ปอกหมากฮุ่งสุกเนาะค่ะหมากฮุ่งสุกเนาะค่ะ วิถีคนทำงานในเมืองเนาะค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ อยากกินหยังก็ย่างไป อ่า ร้านค้าเนาะค่ะ อิจฉาพี่น้องต่างจังหวัดที่ปลูกเองเนาะค่ะ ปลูกเองกินเองประมาณ โอ๊ย แบบ อ่า ดีต่อใจมากๆเนาะค่ะ เห็น อ่า สวนนั่นผลหมากรากไม้ของ อ่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวกุลธิดาก็จะปอกมะละกอเลยนะคะ เพื่อนๆคุณผู้ชมค่ะ